เรือบรรทุกรถยนต์ลำนี้กำลังแล่นผ่านลำน้ำโขงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย เพื่อนำรถไปส่งยังด่านข้ามแดนที่ประเทศเมียนมา เรือสินค้าประเภทนี้จะมีน้ำหนักราว 200 ตัน พื้นเรือกินน้ำประมาณ 2 เมตร ถึง 2 เมตร 20 เซนติเมตร แม่น้ำโขงต้องลึกกว่านั้นถึงแล่นผ่านได้ ทีมงานคุยทุกเรื่องกับสนธิลงเรือสำรวจเส้นทางแม่น้ำโขง เราสังเกตได้ว่าลักษณะของน้ำจะใสกว่าธรรมชาติของน้ำโขงที่จะเป็นสีขุ่นของตะกอน นั่นหมายถึงเป็นน้ำที่จีนระบายจากเขื่อนจินหลงลงมาเพื่อให้น้ำลึกพอที่เรือน้ำหนักขนาดนี้สามารถแล่นได้ตลอดทั้งปีซึ่งเป็นหนึ่งในข้อตกลงร่วมกันตามปฏิญญาสัญญา ปัจจุบันจีนระบายน้ำจากเขื่อนจินหลงถึงอำเภอเชียงแสนต่ำสุดที่1เมตร80เซนติเมตรสูงสุด4เมตรต่างกับก่อนหน้านี้ที่หน้าน้ำขึ้นสูงสุดถึง9เมตรส่วนหน้าแล้งลึกเพียง50เซนติเมตรเรือใหญ่แล่นผ่านไม่ได้ เราเดินทางมาถึงบริเวณแก่งหินผาพระตำบลริมโขงอำเภอเชียงของตรงข้ามเป็นแขวงบ่อแก้วสปป.ลาว เราลองบินโดรนเพื่อเก็บภาพมุมสูงพบหมู่แก่งหินขนาดเล็กใหญ่หนาแน่นและเป็นคอนที่ล่องน้ำลึกสวยงาม เป็นหนึ่งในจุดที่บริษัทสัญชาติจีนเคยเข้ามาสำรวจเพื่อศึกษาผลกระทบการเดินหน้าโครงการปรับปรุงร่องน้ำทางเดินเรือแม่น้ำโขง เช่นเดียวกับที่คอนผีหลงเป็นหนึ่งใน 15 จุดระยะทางรวม 96 กิโลเมตรที่ผ่านไทยลาวตั้งแต่สามเหลี่ยมทองคำอำเภอเชียงแสนถึงแก่งบ้านโคกหลวงอำเภอเวียงแก่น พื้นที่นี้หากจะให้เรือขนาด 500 ตันแล่นผ่านได้เรือต้องยาวไม่ต่ำกว่า 57 เมตรกว้าง 8 เมตร 50 เซนติเมตรจึงจะสามารถผ่านได้โดยเรือสามารถขนตู้คอนเทนเนอร์ขนาด 300 TEU ได้ความลึกล่องน้ำต้องประมาณ 3-4 เมตรกว้างไม่น้อยกว่า 30-50 เมตรวงเลี้ยว 330 เมตรขึ้นไป มาดูกันชัดๆใครได้ใครเสีย ยกตัวอย่างที่คอนผีหลงด้านซ้ายคือฝั่งไทยขวาคือเขตลาวช่องว่างทางซ้ายปัจจุบันเรือขนาด 200 ตันสามารถแล่นผ่านได้ แต่หากเป็นเรือขนาด 500 ตันแล่นผ่านจำเป็นต้องระเบิดเกาะแก่งสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสระบุว่าร่องน้ำลึกร่องสุดท้ายคือเส้นเขตแดน นั่นหมายถึงโขดหินสุดท้ายปรากฏอยู่จุดใดตรงนั้นคือเขตแดนของลาว ดังนั้นถึงแม้ไทยไม่อนุญาตให้ระเบิดแก่งพื้นที่ตรงนั้นก็เป็นของลาวอยู่แล้วกลับกันหากไม่มีแก่งนี้เท่ากับว่าไทยจะได้พื้นที่อธิปไตยเพิ่มขึ้นตลอดกึ่งกลางร่องน้ำลึกแนวโขงจึงเกิดคำถามว่าทำไมไทยจึงไม่ยินยอมทั้งที่ได้ประโยชน์ แต่เรื่องนี้ทั้งในมุมของผู้ประกอบการการเดินเรือสินค้าไทยและกลุ่มรักเชียงของเห็นตรงกันว่ายังไม่ควรระเบิดแก่งและเสนอทางออกให้จีนลดขนาดเรือลงหรือใช้ถนน R3A และทางรถไฟขนส่งสินค้าแทน
และเส้นทางนี้คุณก็ขยับไปให้เรือที่ขนาดใหญ่มันก็เล็กลงใช่ไหม ไม่ต้องเอา500 ตันอ่ะ ทำไมต้องเอา500 ตัน คนอื่นเขายังหากินกันได้เรือจากห้วยทรายไปถึงหลวงพระบางก็ยังไปกันได้อะไรได้ ก็เพราะคุณอยากได้เยอะไง มันไม่ได้เรื่องนี้ผมว่ามันต้องเว้นบ้าง คุณจะไปทางรถไฟก็ว่ากันทางเครื่องบินทางถนน R3A อะไร A ต่างๆว่ากันเข้าไป
ถ้าสื่อถึงทางจีนได้ก็อยากจะให้ทางจีนเนี่ย คือจะเคลียร์ร่องน้ำให้สะดวกนะคะ ตรงแก่งต่างๆ ซึ่งมีเยอะมากที่แก่งมีความยาวใกล้ไทยเราที่สุดก็10 กิโลเมตรนะคะ ก็ตรงนั้นก็ เรียกแก่งตังอ้อนะคะ ตรงนั้นก็ ค่อนข้างที่จะไปผ่านยากนะคะ ตังอ้อตังปั้งอะไรนี้นะคะ ก็มีหลายแก่งด้วยกันที่ตอนบนนะคะ ส่วนจากสามเหลี่ยมลงมาเชียงแสนเนี่ย ตรงนี้ไม่มีอุปสรรคในการเดินเรือ ในเขตไทยลาวตรงนี้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องระเบิดอะไรทั้งสิ้นเลย เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ถึงตรงจุดนั้น เราใช้แค่สุดที่ท่าเรือเชียงแสนค่ะ
เส้นทางขนส่งทางเรือจะประหยัดค่าใช้จ่ายมากกว่าทางบกถึง 20% และขนส่งสินค้าได้มากกว่าระยะทางใกล้กว่าสินค้าบางชนิดหากขนส่งทางบกต้องเสียค่าใช้จ่ายถึง 6-7 หมื่นบาทต่อตู้คอนเทนเนอร์การปิดท่าเรือกวนเลยและอีกหลายเหตุการณ์ที่เสมือนเป็นการส่งสัญญาณถึงไทยหากเกี่ยวข้องกับการที่ไทยเบี้ยวปฏิญญาสัญญากับภาคีลุ่มแม่น้ำโขงไทยก็จะตกขบวนการพัฒนาและอาจได้รับความเสียหายไปอีกนานเท่านาน